นี้เราก็ นำข้าวงอกอายุเก้าวันนะครับมา ทดสอบในการ เลี้ยงโคนมนะครับเพื่อเพิ่มแหล่งอาหารโปรตีนในช่วงฤดูแล้งนะครับ เรามาดูกันว่า วัวจะกินได้ขนาดนี้คือข้าวงอกนะครับที่เราจะมาใช้ในการ ทดสอบการเลี้ยงวัวเรามาดูกันว่าวัวจะกินได้ขนาดไหน ดูกันครับ เราจะดูว่าวัวขุนระยะสั้นจะกินไหมนะครับสำหรับข้าวงอกอายุเก้าวัน อะไรครับ
ที่อายุเก้าวันนี่โปรตีนอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต้นทุนอยู่ที่กิโลกรัมละบาท คือหลังจากเอามาเพาะนะครับ ครับ ข้าวนี่ก็คิดครับคิดจาก ซื้อมาหมื่นละเก้าสิบก็ตกบาทเจ็ดบาทห้าสิบ พอเอามาแช่น้ำสิบสองชั่วโมงนี่ มันจะแล้วก็บ่มอีกสามวันครับเจ็ดสิบสองชั่วโมงนี่มันจะเพิ่มขึ้นเป็น สิบแปด จุดแปด ก็จะประมาณ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ทำให้ต้นทุนจากเจ็ดบาทลดลงมาเหลือสี่บาทสี่บาทกว่าครับ แล้วทีนี้พอเพาะไปวันที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าถึงเก้าวันเนี่ย ต้นทุนมันจะลดลงเหลือบาทบาทเจ็ดบาทเจ็ดสตางค์ครับ ส่วนโปรตีนก็อย่างที่บอกครับสิบเปอร์สิบครับ ก็ให้กินที่เจ็ดถึงเก้าวันในส่วนของ
คุณว่า
อ่า
ดูแลฟาร์มเราอยู่
วัว
วันนี้ก็ มาทดสอบนะครับกับข้าวงอกนะครับข้าวงอก กินเป็นอาหารของหมูป่านะครับที่ฟาร์มของท่านอาจารย์พงนาถนะครับมันมันมันเลือกกินของมัน
มาแต่การลุยชุบ
<laughs> โอ้ดีเนาะ
หมูกินหัว
เอากินดีแท้นี่
เลือกกิน
โอ้ยที่เหลือแค่อะไร
เกี่ยว คือตัวนี้มันจะช่วยที่เป็นอย่างนั้นก็คือมันมีเปลือกมีตัวแกนแต่มันก็ขับออกได้ อย่างเปลือกเปลือก
โอ้อย่างแพ้เสียแล้วครับ
คือต้นทุนมันก็ลดลงครับจากถ้าเราซื้อข้าวมาหมื่นละเก้าสิบเนาะก็ตกประมาณเจ็ดบาทห้าสิบครับพอเรามาแช่นี่น้ำหนักข้าวมันก็เพิ่มขึ้นครับต้นทุนเราก็จะลดลงที่อายุเก้าวันเนี่ยต้นทุนจะเหลือแค่กิโลกรัมละบาทเอง
ตัวที่พ่อ
ตัวนี้ครับ
ตัวที่พ่อใช้ทานเนี่ยเขาเขา
อืม ปกติอาจารย์เอาอย่างเสริมเป็นเป็นเป็นพืชครับใบกล้วยใบหยังอยู่บ่ครับ
ใบกล้วยมีหญ้ากับหญ้าครับ
อ๋ออาหารหลักนี่เป็นอาหารเม็ดบ่ครับ
บอกครับไอ้เม็ดนี้เป็นตัวเสริม
อืมหลัก
ตัวหลักคือไอ้พวกนี้แหละครับ
กล้วยพวก
พวกใบไม้ใบไม้ทั้งหมดทุกอย่าง
หญ้านี่บ่ครับอ๋อแต่ว่าข้าวงอกนี่มีโอกาส
โอ้กินดีครับ
ที่สิมาแทน
ได้มีโอกาสเลยครับบ้านนะ
ครับ
เพราะว่าช่วงยามแล้งเนี่ยมันย่ามจะขาด
ครับถ้าบ่มีหญ้าเขียวให้มันกินก็น่าจะเป็นตัวนี้แหละครับ
มันน่ากินมันออกจะเขียว เพราะว่ามันแค่เสริมรส ปรำเรามาเพิ่มข้าวงอกนะคะ ค่ะ
เอาตัวมันลุ่มเลย
วันนี้เราก็มาทดสอบใน